เดบเวร์มูก็กอพากดีก็กันเดมุปาพี่พคนอาสรสมาติกดวรพจันลบาลอลกเลตต่อขานอะอคุณตากสอดตะไครเจเจเชมลกเกล้าะเกดีบานะดวซรนอตาล็อกตาล็อนลากอบยอตะเบตาลุดกปดูอมาตะเบอมอสอลปาบ้าเฮกุชุกุจเวดอปาพ่อสุกุเวสิ่าอากับบ้าเปิดขาเว ก็ข่าเดตากืตาโกรนเนตาก้ตาเคเนลบบาไปด้แล้วก็เรีเลยอยู่ก้อนเนดอลูกว่าคุ้นเสียาตะพว่ากะเตเนเมเวดตากชูกจอเวดตาเุลฮอคุลาสิอดปดุด้มะเนาะกระดูเกท่อไปได้แล้วโกลคีลาสหอูดกะเตกะเตไวจอตะกวอาอาวุธชีวภาพเนาะเดซีตาละชีวภาพเน่สู้ทอไปได้ตาชูตาชาเดซีสู้ทอไปตาโตากระมอแล้วโกลคีตะไค นอโคเนี h, in inside, ่ยจะช่วมเลวป่ะาไส่ะน่ก็เปิดนหอะดิแต่น่กก็จะพาปยาน่ก็สอดไข่เดอรอไว้สัตวมจิบาเดบ้าตาแฮกแต่เปียบ้าขาดเลยสามนักข่าวชายขดเนี่ยเอาไว้ให้เวได้ตาลดดดูมาแล้วตาเกดไข่บ้ามตาดิแล้วสามนักข่าวชายขดเนี่ยเม่เวลาก็จ้เตอัสือมือดูอตากรสอตะขาตะอินไซเนอวันอินไซ์เลยตะกบปาแล้วเอาไว้ก็คือก็ยาเว้ได้ตาลดดเปิดดู ตมบมอเเวราเปิดาเวต้ากวาเลกเกรสะบาชาปลาดเกรตากอดเนีม่ก็อจเตบาเมเวดาก็ไปหยอเปล่าตรูพบว่าพ่อสุ้เวลาเมวาเสื้าดไปยอถึงมุดเสื้อผ้าปกเตลโลโลเอเวด้ชาอเวดาตาลุดอปิดโลคุลาดอกว่าที่ก็กันเอดดเนเวดาดอตูชาสกุยลอกุยลเจ๊แก ตาล่าเกล้าตอนเนี่นบัดดูเกลือที่พอลาเสิบพันเทียนเนาะแค่ก้อนเน่ยก็รอตื้อเลยเวบอกก่อนเลยออาคุเนี่ย,ต,กกายตา้งก็สอดเตเวดาโคตรเนอยู่ยกลอนเตเวดาชิงศึกไอ้ศึกมิจซาสุศึกชิงแรเอเอแร่าแห่งความมั่นคงได้เปรียบในสงครามพม่านด็กก็นันกนนว่อกาอาคุมยอลาลูโดเปด์โด้ไข่กับบาตากิชาอ่อนนี่อาเวดา ကလူးဒူတဒူရဲတဒူရဲလာဂိချူဘာချူဒူမဲနေဟောကောဝေါ်ဝဲနေတအမြဆက်ဖာမဲနေတာနော်ဟိုကြကတော့ဟိုကန်ကဲဖူဖူစားဆိုအဝဲရလောတက်ခေါ့ကျေဖူနော်အဲဘါကောဘော်ဝဲသိနော်ကပါထောက်ကွာတယ်လီပိကိုညာတော့ကျေဖွာဒီမှာဒဲတဘါငောဘော်ဝဲဆပ်နောကင်မရာခေါနာဦးနော်ဖတာကရကပြည့်ရဒဲတကဲခိုင်းတဲ့တော့အလောဘဒူစားကျေနော် Tak pernah terlalu lalu lalu pada aku dah wel lalu kian tu mereka. Okay. Nah, dah lalu kenyang tak tu pelik. Mudah lalu anjuri ada awal atau mo. Baca tu nak ini nampak jauh pada dua dua pelak. Kalau dua lalu ke mereka kenyang bah terpa lalu awal apa awal hak buat ada talo peni terpa ni. Awal si ni terdua awal bah terdiri no. Bagi malah terdua awal bah terbaik awal bah. ดวจะกัดเตลนัเป็นยนยนเนาะเลนนปนยนยนเราป้อมมาเวลาวิทยาศาสตร์ใส่ตากระตุกเติผ้าในดูเตลลอยจะขออาคอตุตนระบาตาตไม่ะิมาโลว่าตาคุบากเสบตอทอจีบ้นาะตาลยเอดอกเตเนี่ยเมเวด้ตากะากลัวเวสีหยาลอลอสนาะเวละเออจะกดเฮ็ดเทนี่จะการงานตาลอตากลเทนี่จะกเ็เทนดอกไว้ตะดูเนี่ยเห็ดโดดอก ควพัาุกเชนเมกกาเกิเชนเนาะเดออาการเมเกิดเดอะยู่ด้ไม่เิลาปอดอัยรือเนีเกเซอร์เปวเอดเวดาจะอีเนาะว่าอาตาิตตมมาสิริภาษารัลคิโตเอ่อคิชตเตอร์เนี่ยตึ่เรื่อยๆเนี่ยเอาเวชชาลเวฮอคุลล์หรือปุกาละเฮกอลจิกอคเดกะเธลอกกูเธลอเจิสิรภาษกตมาเลยกระทรสิิภาษ์ดอกกกกกกา Ni ɔrɔ siyane paase kɔ dɔkpowɛ nɔ, awɛ lɔkɔwɛ da, lɔgitiri fa le kɔpio kɔlaa hɔpɔlani. Ado mani nɔ, kɛtɔkiwɛ daa Tadeu, ta ripɔd kae, kɛtɔkiwɛ Tadeu lɛ, ta gurova, ta ludopoido le hɔpɔla. Tikɔla lɛtɔ lɛtɔ fi fa luba Tadeu lɛ, ta fikoirɔwɛ. Nɔn kɔpio luba Tadeu lɛ, kɔpio luba Kloso luba ta suutakuwɛ lɔ. อาเวดากับดูต wow? ้าดอก็ลาถอดออเนาะลบาครูจีอาโกกตาเปเตมาลตาถูกาต่อปูกาลี่ก็กาลอแเฮคู่ใหม่ข้นผ้าเลยอยุดดูคอเสรเลยเชก็คอเสรเลอาการอาก็เสดขึละกระชิดรวยดออเลกว่าตาโลตาเลนาะลูดรเลเชียงรายเชียงใหม่ปะลูบามัด้ลูบาตาลึด้วยด้เลื่ผ้าเนี่ยดูเอโอเวดาอัเกด อรดเนี grid, miracle, color, so first, you, ่ยนับเปเนาะอปตรเมเมตตามลาูเน so ่อปตรานิวเคลียอเกียบ a n y เมตามลาโกตามลันลาซิพะเนี่อเกีบมาก็อยอปตรอตรเวลาปตนับเปอ่ไดต่ขลับตบูจาบ้าชาตนาเกเมตาเมตาต่อลวเวสิโลบาเวดาเนาะตาเตลลอกลเตลลอกเจกโกเวดะเร่เรออ เลือดฟันเน่ตาสูท่ออตเม่เลตาขีตาหล่าเลยในกรณีเรื่องกบุลงสอจินาหรูต์ไม่บาดอกไเวสิเมเวดาตาสูท่อเวอาวุธชีวภาพสาขาตาโซตากะหมอมเลยกะมันเนอดอกะมาฮากวกุยดุดาตะกะปาป่าขาเนาะในแต่บายูเรเนียนโอเหาอไม่รู้ว่าเราจะต้รุ้กันแค่ข้อมากแค่ တော်လောမတ်ကုတ်ကြည်လောကောပြောတမွန်ညတနာချိပါအကပောက်စုကိုဝဲလောဝဲသစ်ထူတော့ဝဲနကွာတသုတ္တကိုဝဲလောဘာခုဘုဒ္ဓကေရောဝဲခါနဲမိရာတာဘတေလာဥပါလထူဒိုယောတော်တေလောပတ်လောဝဲဥလောခုပါလားအဝဲသစ်ထူတော့ဝဲကေလူ1နို့ကောဝဲဒါသည်လောဝဲလာအကောဒါဝဲဒီအခွန်းမှုပါအခွန်းကဘာလဲထောက်လဲထောက်ဝဲတော့သုထောက်ဝဲတာ เลืตามันมัข้ามไปลลูบาตรุก็ลูบาเวาตาเขดีเราเลกระทุกรรอบพบัคโคเดที่กอกาเหอรัสเซียลูบบเวรีเรากระทุกรรอบพ่บัคโคเดที่กอกาสิกก็ไปดูเมริกานี่นองนองขตานี้ตัเปรดะไบาดูบาที่เวลาปที่พกอผู้ว่ากเลโพเลกกไปยอบาเคมืหา่นรอตลอตตาเลเลเรตลเลกอุสิวันีว่า สือเฮรอเน่นอจีนอพลอดภยอ๋อดอเด็ดดูโอเลยละตาเราตาบัมเดล่เอวเซอเดเทคโนโลยีตามากว่าเลยอตอทอเลยทเนี่ยฮกคูพลาตารตอดเลยเมือเหรคืออ๋อเกมเวอะเลือกไปดวตาบาบาชาตไหนเมอไรชาวเวชีอะไรดูปสิามอเอาเวเมตากะอเลสำนัข่าวชายขอบปาพลัเวเยเต้นชาลาจกาเเนาะกวยเวทอเเลยเนาะกวยเวท ฮึ่มมอสากนะบ่าโอเลกบิลุกบิยักบิย่าโอเคเยตะมาท้อละบ่าเนาะดอกเว90ย่าบะคะละตักรุกรดบาละทอดาบะคะละกรีนพีซจะเสดผ้าในเดอ่าวเวราทอดาเวสิกก่อนเนาะปาชะตะนะเกดิสอบแล้วก้อนลาก้อนบิยอเนี่ยอิกิบาตะชุบ่าเนาะเม็ดๆตสอบแล้วกวาจอกเตะเดเลที่ก๊กกาเคยมาซ่าอ่าวเวตาเสื่อเสยอิกิบา ช่วยได้ดูเจ็บโอกต็มาอ้ดิสกอลารวินคลอลอเนาะที่ก็ตะเบลคหลอกลกว่าคปีเลตรกว่าไอาตถูตาต่อตาลุดปดนีบาตาคุขี้าป่าแค่ละเลีไอ้เนี่ยคอลลอยก่อนทอดาจเนาะดกันยอก็ทอดาจอะคอตานี่ ไย่อเนี่ยแต่เมล่อให้เปอร์ไว้เนี่ยดูไวเนี่ยดีบัตรเอาไว้มาเราจะเสียกระชันเนี่ยที่ก่อกระแสเราจเสียดอตาดูค่อยเลยม่ออนไลน์มาไว้เนี่ยเมืเวดาตาดูเนี่ยฮอกวอลล่าอรีดูรีดูสิว่าดอกระชฉานี่เวดาตาขวยตาใหญ่แลยคอบในีเลยที่ก่อกระแสแกให้คู่เวดาเลยเลยฮอกวอลล่าเอาเวดากันเนี่ตั้มตาดูแหล่โครเซตาสุดตาเวกับบอยู่สิว่าเล่ အဝဲကခေါ่นုလို့တော့အဆင်မတို့ပါတော့ဘယ်လိုဆဲပကညော်တားလူတို့ပွေတို့တော့တော့နလုံးတကာစင်ညာလဲကြာဆဲမတ်မတားလူတို့ပွေတို့အိုးလဲပညော်ကောဆဲခော်ဘိမတားတားလူတို့ပွေတို့လဲပညော်စင်ညာဝဲတယ်နော်တတ်မှကွာသစ်ဖားနဲ့ဖလာတော့ဝဲနာကေတလတ်ကတော့တော့ဒီပါအဝဲကောလာတပိနဲ့ကောလာထူတော်တဲ့တဆိုးတကမော ต่าหลอปลีหลอผตสุกวคูเลยตามลาทาซีสึกูวลแล้วก็เตท้อเวได้แล้วก็เก่ไว้ได้โรคลินรสา,ราอาอชูโอ้เวได้แล้วก็ลาเราวสินอ๋อเอาคนไนเป็่าจเป็น,นปปก,กันเตยเตยไปหลอเนาะไม่เตเดอดทอทอเาลอหลออยากอัปเดตท,ท้อกี่ดอคลิปทูเ้วต่างกจะใครอาพอคู่เลือกไปกันเลือเลือกว่าเ,ก,เ,ก,เกสัวเวเน เกท้อสาตั้งย้มแต่ดูแลแตะกัที่กเลยคลิปทูเนาะตาไข่คลิปวัอคดันเอเนาะกัญอเปิดามินเนาะกัญญโพคาสุญญาเมตตาสบเลยเด้ออาตาเปิดเตยตาบุกวาซดอโอดาวเวเนาะตาถูกตาต่อเลือกโอเลิกกัญก็เกกกบ้ามกัญอาตากบ้าเกบหือเลกกญอก็เลือกสิาก็โอเคเนาะเวเนาะโอชัวเคลนดล่ท้อแล่ท้ออย่าีดอกเวดอกกัปิดขา ปกตยยาลก็คือกัญยาดูว่ากัญญพกก็ดีกว่ากันเนาะเลบาเคเมื่อพปเร่มีควบกนลาเดียวเวเนาะเลที่ก็กาเดอปกตมาแล้วก็ญาติเจ้พอนเลยปกตสุเลยกับป้าเดเลิกอยู่ก็จะคนอุดูเนาะในที่นกอดนตาสบลีไม่เกี่เทานี้นกับปากับเพลนเรน่ะสั่นเลยเอาไว้ได้เหีดที่กอดตาสบลีเหมาะอยู่วช่กันญง atar retacle atpa ta pra a future a mission a vision thit phala ka su pho weda a kon sapha boriya ko su le yate da bu ko le ta ti ne me ke ro da ne a very good one okay pwa da yu yo ba ke